โย่ สวัสดีทุกคน ไม่ได้เจอกันนานก็คือ หลังจากดู อี พี หนึ่งไปก็ห่างหายเป็นเวลานาน จำชื่อใครไม่ได้แล้ว แล้วก็เพิ่ง ไม่รู้ว่าเพิ่งว่างหรือเพิ่งอยากทำต่อ ก็นั่นแหละทุกคน เพิ่งจะมาต่อ อี พี สอง กัน เอ่อ ตอนที่แล้ว จำได้ว่าพระเอกของเราอะนะ จำจำชื่อพระเอกไม่ได้นะ แต่จำได้ว่าพระเอกของเราอะ มี พ่อเลี้ยงใช่ไหม แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่พระเอกชอบ แล้วจะไปสารภาพรัก แล้วก็เกิดแบบ อะไรอะเหมือนมีคนมาแบบชึบ พ่อเลี้ยงแล้วก็แบบ ขิดอะ แล้วก็น้องก็เลยโดนหาว่าเป็นฆาตกรใช่ไหม แล้วก็ถูกจับโยนลงเหว แล้วก็ตัดจบแค่นั้น จำได้แค่นั้นเลย แล้วต่อไปเราก็จะมาดูต่อ ต่อเลย ต้องการดูต่อแล้ว โอเค ไปดูต่อเลยดีกว่า ไปทุกคน ไปดู หนึ่ง สอง สาม โอ้ยยัง หนึ่ง สอง สาม
เมื่อก่อนเราเคยสงสัย ว่าทั้งที่ทุกคน ดูจะใส่ใจกับสิ่งสกปรกหรืออาชญากรมากจนเกินปกติ แต่ทำไมถึงไม่มีใครเคยคิด หรือพยายามหาคำตอบเลยว่า ถ้าตกสู่ห้วงเหวแล้วจะเป็นยังไง
ขอขยับหน่อยนะทุกคน
มีชนเผ่ามันโดนจับโยนลงห้วงเหวไปอีกคนแล้ว
ทำไมยังกล้าทำผิดทั้งที่รู้ว่าจะถูกจับโยนลงห้วงเหวนะ
ทำไมเมืองนี้มันแบบว่า
ไม่เข้าใจความคิดของไอ้พวกคนสกปรกพวกนี้เลย
ทำไมทุกคนถึงแบบว่าโดนต้องโดนโยนลงไป
พวกที่น่ารังเกียจจริงๆเลย
จำได้ว่าตอนที่แล้วว่าพระเอกโดนโยนไปใช่ไหม ยังจำชื่อพระเอกไม่ได้เลยไม่ได้ดูนาน อ๋อเพลงเปิด เพลงอย่างมันอะเอาดี โอ้โห เพลงแบบ โอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะ เพลงโคตรมันเอาดี โอ้ย เพลงมันมาก ขอขยับหน่อยนะอึ๊บ อ๋อ อ๋อ อี พี ที่แล้วมันเป็นไอตัวนี้ไง ตัวอะไรอะโคตรแบบ คุณพี่ไม่ได้มาตัวเดียว มากันเป็นกองทัพเลยปะ ถามจริง
เจ้าพวกนี้มันตัวบ้าอะไรเนี่ย นี่มันกลุ่มก้อนขยะเหรอ ทำไมของแบบนี้ถึงได้
เชี่ยโอ้โห เคยมีคนตกมากี่คนนะคิดดูเหอะ
บัดซบเอ้ย ไอ้พวกชาติชั่วทั้งหลายบังอาจส่งฉันมาที่แบบนี้ได้นะ
ใครจะไปสู้ ใครจะไปสู้ได้ถามจริง มันโคตรน่ากลัว มันคือสัตว์ประหลาดเหรอ
แย่แล้วสิ อากาศของที่นี่มัน ถ้าทางว่าขืนยังสูดต่อไป ปอดเราได้พังแน่ๆเลย
อือหือ
เร็วเข้าสิ ต้องรีบหนีไปจากที่นี่แล้วไปจากที่นี่ หาที่ที่มันปลอดภัย
หนี หนีไปไหนอะ รู้ โอ้โห ไปไหนก่อน
ในโลกแบบนี้ มันจะมีที่ไหนปลอดภัยด้วยหรือไง
ใช่ไหม เออ
โลกที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปด้วยขยะทับถมแบบนี้
เออ ไป จะไปไหน เชี่ย เลือด ทำไม มองทำไมจ๊ะ มันเป็นสัตว์ประหลาดที่เป็นจากกองขยะเหรอ
นี่เรา จะต้องจบชีวิตโดยไม่ได้ทำอะไรเลยอีกแล้วเหรอ นี่ เรก ไม่ใช่ จริงด้วย
สู้เร็วน้อง
เรายังมีเรื่องที่ต้อง ทำให้สำเร็จตามที่หวังให้ได้ก่อน อยู่ด้วย
เร็วฮึบขึ้นมา
ทั้งเจ้าพวกที่เหยียดหยามและดูถูก เจ้าพวกที่ตัดสินเอาเองว่าฉันคือคนร้าย
อืม
แล้วก็เจ้าพวกที่ส่งฉันมาลงที่ห้วงเหว แต่ว่า คนที่ต้องโดนคนแรกคือเจ้านั่นไอ้ชาติชั่วที่มันบังอาจมาฆ่าเร็ก ฉันจะต้องตามหามันให้เจอ แล้วซัดหน้ามันให้แหก
เหี้ย
จะถึงตอนนั้นเรื่องตายก็เอาไว้ที่หลัง
ตอนที่สองสิงสถิต
อย่างเท่
หืม
ผู้ใส่คะผู้ใส่คะ
นี่หรือว่าเจ้าหมอนั่น
ใครอ่ะ เหี้ย โคตร เท่โคตรเก่ง
ทั้งที่นี่แล้วก็พวกแกด้วยมันส่งกลิ่นเหม็นเน่าเป็นบ้าเลยเว้ยไอ้บัดซบ
หุยเลือด
ตดของเล็กยังเหม็นน้อยกว่าอีก
ขนลุก <laughs> ขนลุกเลย โอ้โห โอ้โห ใครจะไปสู้ไหวอ่ะมันมีมันไม่ได้มีตัวเดียวปะเนี่ย หรือมันเป็นตัวเดียวแต่มีหลายหัว ไม่มันมีหลายตัว โอ้โหใครจะไปสู้ ถ้าคิดสภาพเป็นเราคิดไหมแต่เราครั้งแรก บอกเลย ถามจริง เชี่ย เวอร์จัด ถามจริง ฮะ
เหม็นเป็นบ้า
โอ้ยให้พักหน่อยครับ พี่ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ ถ้าต่อสู้แล้วมาเยอะขนาดนี้มันจะไปไหวได้โอ้โหดูดิโอ้โห พลังทำลายล้างคือแบบ ใครจะไปต่อสู้ได้ถามจริง ขนาดนั้นอะ หา พี่เป็นใครคะ
หมอนี่เป็นใครกันเนี่ย
ในเรื่องพระเอกอายุเท่าไหร่อ่ะ เฮ้อฮะ ใจเย็นเด้อพี่
นี่แก
คนเพิ่งเจ็บมาเด้
ทำบ้าอะไร หน้ากากเหรอ สูดอากาศได้แล้ว
อ่าถือว่าช่วย
นี่แกเป็นคนของที่นี่ใช่หรือเปล่า ที่นี่คือที่ไหน ไอสัตว์ประหลาดนั่นมันคืออะไรกันแน่
อยู่เงียบๆก่อน
ก็แล้วโลกนี้มันคืออะไรกันเล่า
ก็บอกให้อยู่เงียบๆก่อนไงเล่าไอ้หนู
ฉันเพิ่งตกลงมาจากข้างบนไม่รู้เรื่องอะไรเลยไอ้ห้วงเหวนี่ใต้ดินนี่มันคืออะไรกัน
อยู่เงียบๆก่อน
ไม่ใช่ใต้ดินโว้ยแล้วเบาเสียงด้วยอย่าตะโกนสิวะไอ้หนู
พูดว่าไงไม่เห็นจะได้ยินพูดชัดๆให้มันเต็มเสียงหน่อยแน่
ไอ้หนู
ก็บอกว่า ที่นี่ไม่ใช่ใต้ดินโว้ยมันคือพื้นโลก แล้วกองขยะพวกนี้คือสิ่งที่ชาวเบื้องบนอย่างพวกแกทิ้งลงมาและฉันก็พูดเตือนแกไว้อยู่เงียบๆมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แต่แกก็เอาแต่แหกปากจนพวกนั้นมาเจอเรา
เอ๊ะ
โอ้
เจ้าพวกนั้นก็คือฮันจูเป็นสัตว์ประหลาดขยะอย่างที่เห็นเป๊ะ
ฮันจู
เพราะงั้นจึงใช้อาวุธธรรมดาโค่นมันไปกี่ครั้งก็เปล่าประโยชน์
สัตว์ประหลาดขยะ
ที่สำคัญพวกมันยังตอบสนองต่อเสียงของมนุษย์ด้วยฉันก็เลยพยายามพูดเสียงค่อยๆแต่แกก็ยังเอาแต่แหกปากอยู่นั่นแหละ
พี่ใจเย็นนะมันมันมาแล้วพี่
แก๊งฮันจูแถบนี้มีความพิเศษฉันก็เลยไม่อยากเคลื่อนไหวให้ดูสะดุดตา
พี่ใจเย็นก่อน พี่ มันมา
และที่จริงเนี่ยฉันก็ไม่ใช่คนชอบตะโกนเสียงดังแบบนี้ด้วย
มันมา มันมาข้างหลังแล้วพี่
ทั้งหมดเป็นเพราะแกเลยไอ้เด็กเปรี้ยว
พี่พี่เงียบก่อนกันแล้วนะพี่
ร่มมัน
คือ ลมพี่คือแบบ
ได้ตะโกนเสียงดังแล้วมันโล่งใจหลายถ้าอย่างนั้นเราก็มาเก็บกวาดกันหน่อยดีกว่า
โล่งใจหลายถามจริง โคตรเท่ ป๊าด
สัตว์ประหลาดนั่นไม่คืนชีพขึ้นมา ร่มนั่นมันอะไรกันนะ
ขอโทษนะทุกคนถ้าตัดบ่อยอะโฆษณามันมาขั้นสงสัยต้องแบบสมัคร YouTube Premium ละ
ยกขโยงมาเลยเว้ย
โคตรเก่ง
จำนวนตั้งเยอะแต่ถูกปราบในพริบตา เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของห้วงเหวเหรอ
โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย
หรือพ่อหมอนั่นเป็นคนพิเศษ
พี่คือผู้ใดคะ
ถ้าหากเรามีพลังแบบนั้นบ้างแล้วก็เจ้าพวกข้างบนทั้งหลายก็คง
เชดโคตรเท่ห้อยลงมาด้วย เชด อะไรอีกล่ะพี่โอ้โห ถาม ขนลุก ขนลุก เหี้ยโคตรเท่อะ
อัมเบรเกอร์ผ่าแปดซี่
ขนลุกจัดอะ ขนแขนลุกเลย ให้ตายเถอะ แบบโคตรเท่ ใช้ร่มเป็นอาวุธโคตรเท่อะ ที่จะเปิดตัวเท่เกินไปแล้วนะ โคตรเท่
โอเค ยังหายใจอยู่นะ
นี่นายเป็นใครกันแน่
เดี๋ยวเพิ่ง
ฉันชื่อเอนจิน
เอนจิน
เป็นแค่นักเก็บกวาดธรรมดา
โคตรหล่อ ขอโทษ พี่ขายหล่อก่อน ขอร้อง
นี่แกให้ฉันทำบ้าอะไรเนี่ยเผลอถอดหน้ากากออกมาเลยเห็นไหม
ก็อยากหล่อไง ก็เลยเปิดหน้ากาก กูจะบ้า
มอมแมมเชียวไปทำอะไรมา
โดนเล่นงานมา
โดนเล่นงานอ๋อฝีมือเจ้าเด็กพวกนั้นอีกแล้วเหรอ
พอบอกไปว่าสิ่งของก็มีชีวิตก็โดนหัวเราะเยาะและโดนต่อย
แล้วได้โต้กลับคืน
ปรับอารมณ์ไม่ทันเลย
ดีแล้วล่ะ
คราวก่อนเร็กก็เคยบอกไว้ ว่าถ้าทนุถนอมสิ่งของไปนานๆก็จะมีวิญญาณมาสถิตในนั้น
นายก็เลยเข้าใจว่าสิ่งของมันมีชีวิตอย่างนั้นสินะ เดิมทีมันก็แค่เรื่องเล่าโบราณ คงเหมือนกับเป็นการปลูกฝังให้คนเรารู้จักทนุถนอมสิ่งของก็ได้ แต่ว่าฉันก็เชื่อแบบนั้นนะ อย่างผ้าขนหนูนี่ก็คงมีวิญญาณสถิตก็เลยเอามาเช็ดให้เนื้อตัวรูโดสะอาดแบบนี้ได้ไง
ถ้างั้นไอ้นี่ด้วยไอ้นั่นด้วยไอ้โน่นอีกทั้งหมดก็มีวิญญาณสถิตเหรอ
<laughs> ก็อาจจะใช่นะ
งั้นถุงมือนี้ก็ด้วยสิ
ถ้ารูโดใช้มันไปนานๆอย่างทนุถนอมฉันว่าสักวันหนึ่งคงจะมีวิญญาณมาสถิตแน่
งั้นฉันจะใช้อย่างทนุถนอมนะ เร็ก
ฮะ ไหนโดนจับได้ละเนี่ย
ยายตื่นแล้วเหรอ
แกมันไอ้สว่างคนเมื่อกี้นี่
ฉันชื่อเอนจิน แล้วนี่แกพูดกับผู้มีพระคุณอย่างนี้เหรอ
จำชื่อไว้ว่าเอ็น
คุณเหรอแต่ที่ล่ามโซ่นี่มันอะไรกันจะทำอะไรกับฉันน่ะ
ก็เห็นหมดสติอยู่ก็เลยช่วยหามาอย่างเบามือไง
ก็ปลดโซ่
อย่างเบามือ
ฉันจำเป็น
เบามือตรงไหนอะพ่อ
ข้างบนเดี๋ยวนี้เลยนะ
เสียใจด้วยนะแต่เป็นไปไม่ได้หรอก ข้างบนนั่นถ้าเป็นที่นี่เราจะเรียกมันว่าโลกเบื้องบน แล้วแกคิดจะขึ้นไปบนฟ้าด้วยวิธีไหนกันล่ะ ที่สำคัญโลกเบื้องบนมันเคลื่อนที่ตลอดเวลา ก็อาจจะมีเหตุผลอื่นๆอยู่บ้างแต่ตอนนี้คงไปไม่ได้หรอก ถ้าเข้าใจแล้วก็หุบปากแต่โดยดีเถอะนะ
อื้อหือ
อย่ามาล้อเล่นนะ ฉันจะกลับไปให้ได้ไม่ว่าใครจะพูดยังไงฉันก็จะไป แล้วอีกอย่างแกนะบอกว่าตอนนี้คงไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะแล้วว่าแกรู้อะไรใช่ไหมวิธีขึ้นข้างบนขึ้นไปโลกเบื้องบนนั่นน่ะ ทั้งเรื่องของโลกข้างล่างนี่เรื่องเจ้าพวกสัตว์ประหลาดเมื่อกี้แล้วก็พลังนั่นของแกด้วยบอกมานะบอกฉันมาทุกเรื่องเลยฉันจะเรียนรู้ทุกอย่างและไปซัดไอ้สารเลวกับไอ้พวกเบื้องบนชาติชั่วให้หมดทุกคนเลยและฉันจะไม่ยอมหุบปากจนกว่าแกจะบอกฉัน
ก็คือแบบว่า โลกที่เคยอยู่อ่ะมันเป็นเกาะลอยลอยฟ้าเหรอหรืออะไรประมาณนั้น
เอาแต่ตะโกนโหวกเวกอยู่ได้บนโหนวกหูนะเว้ยไอเด็กเปรี้ยวถ้าอยากรู้ขนาดนั้นเดี๋ยวฉันสอนแกเอง ว่าที่นี่มันเป็นที่แบบไหนกันแน่
โห
เฮ้ยเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ขยะแบบ
เอ้ย
ขยะจริงๆ
หน่อยไอ้เวรนี่ปล่อยฉันนะเว้ย
เป็นอนิเมะที่มีแต่ขยะจริง
ที่ไหนเนี่ย
ๆมีรถด้วย
ถ้างั้นที่เหลือก็ฝากด้วยแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิแกยังไม่ได้บอกอะไรฉันเลยนี่หว่านี่ มาหมอนั่นมันเป็นบ้าอะไรของมันเออ
เฮ้อ อะไรกันครับ
คนเหรอ
เด็กเหรอ
คนเต็มไปหมดเลย
เด็กนี่หว่ามาอยู่นี่ได้ไงเหมือนเห็นอีกคนแวบๆนะ
พระเอกอายุเท่าไหร่อ่ะเห็นเขาบอกว่าเป็นเด็ก
ไม่จริงนะ นี่อย่าบอกนะว่า ชุดแบบนั้นนี่หรือว่านายก็คือ ชาวเบื้องบนกันเหรอ ฮะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินดีกว่า
แล้วแล้วแล้วนี่นายมาจากที่ไหนเหรอเนี่ยฮะ ก็ ตกลงมาจากโลกเบื้องบนน่ะ
ฮะ
สุดยอดเป็น
เฮ้ย
ฮะ
ชาวเบื้องบนจริงเหรอเนี่ย
ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นตัวเป็นๆกับตา
แล้วถอดแล้วไม่เป็นไรเหรอ
นายเป็นใครเนี่ย ชาวเบื้องบนก็พูดภาษาเดียวกันกับเราอะ
ถ้างั้นก็มีโอกาสจะเป็นตัวปลอมนะเนี่ย
ไม่หรอก ดูไม่มีวี่แววว่าจะโกหกเลย
เออเออ เฮ้ย ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายเว้ย
เก่งมากนะที่รอดชีวิตมาได้
อ๋อก็แค่ปกติตอนมาเจอก็เป็นศพไปแล้วแต่จะว่าไปก็แย่มากๆเลยนะเล่นมัดมือมัดเท้าหลวมๆเงี้ย เดี๋ยวจะรีบปลดโซ่ให้นะ
อะไรกันครับเนี่ย
มันถือว่ายังมีจิตใจดีกว่าเจ้าคนชื่อเอนจินนั่นเยอะ
เอาละเท่านี้ก็เรียบร้อยมัดแบบเมื่อกี้เดี๋ยวชาวเบื้องบนที่อุตส่าห์เจอก็หนีหรอก
ฮะ
เฮีย
จะดิ้นดีเลยไปไหน
หนักกว่าเดิมอีกปะเนี่ย
เพราะร่างกายของชาวเบื้องบนมันขายได้ราคางามมากเลยล่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องพูดถึงร่างกายทั้งตัวแค่ลูกตาแขนขาหรือต่อให้มีแค่เสื้อผ้าก็มีพวกที่พร้อมจะจ่ายอยู่เพียบเลยแต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ครอบครองแบบตัวเป็นๆ
แม่งช็อต feel มาก กูจะเป็นไบโพล่าแล้วนะ
อ๋ออยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าทำไมคนถึงอยากได้พวกชาวเบื้องบนกัน
เชี่ย
คนเครียดแค้นพวกแกไงล่ะ
น่ากลัว น่ากลัวมากนะรู้ตัวปะ
แกทิ้งขยะลงมาข้างล่าง แล้วขยะที่ถูกทิ้งลงมา มันก็สะสมปริมาณทับถมจนทำให้อากาศเป็นมลพิษแถมยังทำให้เกิดสัตว์ประหลาดขึ้นมา ทั้งคนที่ถูกสัตว์ประหลาดพวกนั้นฆ่า คนที่ถูกขยะทับจนตาย คนที่ต้องสูญเสียที่อยู่ เพราะที่ดินมันปนเปื้อนมลพิษ มันมีอยู่ที่นี่เยอะแยะนะไม่ถ้วน แล้วถ้าพวกเขามาเห็นแกเข้า คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ คงโดนจับทรมาน หรือโชว์ชำแหละทั้งเป็น ไว้หลังจากที่ขายแกได้ พวกเราก็คงตามไปดูผลงานแล้วล่ะ แต่ว่าแกเนี่ยผอมกระรองจังเลยเว้ย ถ้าเกิดแกอดข้าวจนตายก็แย่สิ
เฮ้ย
กินสิกินเข้าไปเร็วๆ ให้ข้าวตกถึงท้องหน่อย อ๋อจริงด้วย อาหารขยะแบบโลกเบื้องล่าง คงจะไม่ถูกปากนะสิท่านชาวเมืองบน
ฉันต้องอยู่ฝ่ายไหนอ่ะ มันแบบ
ขยะสักชิ้นเลยใช่ไหมกินกินเข้าไป
แต่ไอ้นั่นมันขยะสดแท้ๆนะเว้ย
เอากินสิกินเข้าไปประทังชีวิตหน่อย เพราะจากนี้ความเจ็บปวดทรมานอันแสนยาวนานกำลังรอแกอยู่
หนังนิ้วหลุดไปหมดเลย
ขอร้อง ขอร้องล่ะ อย่าเลย
ไม่ใช่ขยะนะ ไอ้พวกนี้นะมันยัง
อย่ากินเลยลูกขอร้องล่ะ
ไม่ว่าใครหน้าไหน
หนักกว่าหนังสยองขวัญอีก
เบื้องบนเบื้องล่าง เรื่องขยะ เรื่องชนเผ่า เรื่องใครอยู่สูงกว่าต่ำกว่า อย่ามาเที่ยวแบ่งแยกอะไร ตามอำเภอ
สง สงสารพระเอกเลยอะสงสารน้องมาก อยู่ข้างบนก็โดนกดขี่อยู่ข้างล่างก็โดนอีก
พอเงียบเข้าหน่อยก็ทำอะไรไม่เห็นหัวกันเลย จากนี้ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
คือใช่ว่าข้างบนก็จะแบบ อืม
ปริมาณพลังงานเอ่อล้นเลย สงสัยงานนี้เราจะมองคนไม่ผิดจริง
ถ้ารูโดใช้มันไปนานๆอย่างทนุถนอม
รูโด
ฉันว่าสักวันหนึ่งคงจะมีวิญญาณมาสถิตแน่ และสิ่งนั้นมันจะต้อง ให้นาย
วิญญาณเหรอ
ยืมพลังของมันแน่
สถิต
ๆ โกหกใช่ไหมเนี่ย โลกเบื้องบนก็มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ ผู้มีพลังมอบชีวิตให้สิ่งของ แล้วดึงพลังของมันออกมาได้ กิฟเวอร์
จะเป็นใครก็ช่างแต่ฉันไม่มีทางยกโทษให้ชาวเมืองบนบัดซบนั่นแน่ฆ่ามันไปเลยฆ่ามันฆ่ามันซะเชื่อให้ตายคาที่
อืมพวกแกจบแล้วล่ะ
เล็งไปที่โซ่ของมันซะ พวกกิฟเวอร์ ถ้าขาดสิ่งของของพวกมันไป ก็ใช้พลังไม่ได้
เอาไปกิน
สำเร็จ
เฮ้ย เอาจริงเด้ ไม่ได้ใช้สิ่งของได้แค่อย่างเดียวหรอกเหรอ
นี่นี่แกเป็นใครกัน เป็นตัวบ้าอะไรกันเนี่ย
อืม
หน่อยแน่ชาวเมืองบนเฮงซวยไปตายซะไปตายซะไอสัตว์ประหลาด
จ้าจ้าพอแล้วพอแล้วหยุดแค่นั้นเลย
อืม
เอาเบาๆแค่นี้ก็พอ
คนที่ชื่อเอนจินนี่
Yes.
นี่ฉันทำอะไรไป เมื่อกี้มันอะไรกัน ทันทีที่เรานึกถึงคำพูดของเร็กได้ ถุงมือนี้ก็
ใช้พลังไปแค่นั้นเองร่างกายยังรับไม่ไหวสินะ ไงก็โทษทีแล้วกันฉันแค่อยากทดสอบดูให้รู้ว่านายมีพลังอยู่จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวฉันจะสอนนายเองสอนเรื่องของโลกใบนี้เรื่องของพลังที่นายมี แต่มีข้อแลกเปลี่ยน คือต้องเข้าร่วมกับนักเก็บกวาดเพราะนายคือคนแบบที่นักเก็บกวาดกำลังต้องการ
นักเก็บกวาด
เออเออ ไม่ ไม่เอาด้วยหรอก
จบ จบเป็นที่เรียบร้อย แล้วมีตอบวะดูก่อน ไม่มี ฉันจะไปสมัครอยู่พรีเมียมบอกเลย หนึ่งสองสาม โอเค ดูจบแล้ว ดูจบแล้ว ฉันจะไปสมัครอยู่พรีเมียมเป็นอันดับแรกขอโทษทุกคนทีที่ตัดปุ๊บปั๊บบ่อยเพราะว่า โฆษณาขั้น หงุดหงิดมากแต่แบบ คือ คือ พระเอกตกมาครั้งนี้ใช่ไหม ต่อสู้กับจะสรุปย่อๆเลยเพราะเป็นคนสรุปไม่ค่อยเป็นพระเอกตกมาปุ๊บ แบบต่อสู้กับแต่น้องมีพลังขนาดนั้นตั้งแต่แรกแล้วเหรอ เออช่างมันเถอะ คำถาม น้องอายุเท่าไหร่ น้องอายุเท่าไหร่กันแน่ ในเรื่องอายุประมาณเท่าไหร่สิบสองสิบสามเหรอหรือสิบสี่สิบห้า ไม่รู้เหมือนกัน อายุก็น่าจะประมาณนี้แหละแล้วก็แบบตกลงมาต่อสู้กับเอ่อปีศาจกองขยะแล้วก็มีเอนจิน มาช่วยเพราะคุณ หล่อมาก ก็หล่อจริงก็ให้ให้เขาให้เขาแอคหน่อยแล้วเผื่อแอคก็ถอดหน้ากากไปเลย จะรั่ว แล้วก็มาเจอกันแบบมนุษย์เขาเป็นมนุษย์โลกใช่ไหมคือเขาว่าอยู่บนโลกอยู่แล้ว ส่วนพระเอกอะอยู่ข้างบนเป็นคนเบื้องบน คือแบบน่าสงสารมาก อยู่ข้างบนก็โดนกดขี่ อยู่ข้างล่างก็แบบโดนแบบเหมารวมอีก คือแบบน่าสงสารมาก แล้วก็เหมือนจะมาร่วมแบบ แล้วพลังก็ตื่น พลังแบบสิ่งของหรือพลังแบบวิญญาณเหรอ อันนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เท่าไหร่ แต่แบบ ก็เหมือนจะได้เหมือนอนาคตยังไงก็น่าจะได้เข้าร่วมกับเอนจิน น่าจะไปแบบ The Gang แน่นอน สภาพนี้ โอเคทุกคน วันนี้จบแค่นี้ แล้วก็ไปดูต่อสัญญาไว้สมัคร YouTube Premium <laughs> Sorry ทุกคน โอเค ไปต่อเลย บ๊ายบาย